สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูวิธีทำเหล้าเชอรี่ดอยนะคะ ส่วนผสมมีเชอรี่ดอย น้ำตาลกรวด เหล้า แล้วก็ขวดโหลแก้วค่ะ นำเชอรี่ดอยไปล้างให้สะอาด พักสะเด็ดน้ำให้แห้ง เชอรี่ดอย หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพลัมจูหลี ส่วนเชอรี่สีเหลือง เจ้าของสวนบอกว่าเป็นพันธุ์มิราเบล มาจากแอฟริกาใต้ ขวดโหลแก้วที่ล้างสะอาดแล้วนำมานึ่งฆ่าเชื้อแล้วก็เช็ดให้แห้งค่ะ หากใครไม่สะดวกนึ่งก็ล้างด้วยน้ำยาสตาร์แซนก็ยิ่งง่ายเลยค่ะ ถ้าเชอรี่ดอยแห้งไม่ดีก็เช็ดด้วยผ้าสะอาดหรือทิชชู่ให้แห้งสนิทค่ะ น้ำเชอรี่ดอยมาใส่โหลแก้วแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลกรวด ความแตกต่างของเชอรี่ดอยกับลูกไหนคือ เชอรี่ดอยเนื้อข้างในจะสีเหลืองอมส้ม ส่วนลูกไหนเนื้อข้างในจะสีแดง บางคนก็เรียกว่าพลัม เพียงแต่ว่าคนละสายพันธุ์เท่านั้นค่ะ น้ำตาลกรวดใส่นิดเดียวนะคะ เพราะเชอรี่ดอยมีรสหวานอยู่แล้ว อีก 6 เดือนชิมรสชาติค่อยเพิ่มน้ำตาลได้ค่ะ
ไม่เว้นแบบว่าไม่นะ
เทเหล้าลงไปต้องให้ท่วมนะคะ มิฉะนั้นอาจจะเกิดเชื้อราได้ ปิดด้วยถุงพลาสติกป้องกันเหล้าระเหยค่ะ หรือไม่ปิดก็ได้ค่ะ นำมาใส่ถุงผ้า ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ แค่เก็บให้พ้นแสงก็พอค่ะ ดองไว้ 1 ปี ปีหน้าเจอกันค่ะ เปิดชิมตอน 6 เดือน กลิ่นเหล้ายังแรงอยู่ ความหวานใช้ได้แล้วไม่ได้เพิ่มน้ำตาลค่ะ ในที่สุดก็ครบ 1 ปีแล้ว ว้าว เรามาชิมว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง เชอรี่ดอยสีแดงกับสีเหลืองทั้งสองสีไม่ต่างกันมาก รสชาติใกล้เคียงกันค่ะ แต่หากเทียบกับเหล้าบ๊วย เหล้าบ๊วยอร่อยกว่าค่ะ สามารถนำเหล้าบ๊วยมาผสมกับเหล้าเชอรี่ดอย ช่วยให้รสชาติดีขึ้นค่ะ